สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการพยากรณ์ดวงรายวันคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ดวงประจำวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มอบให้กับผมหมอหยุ่นไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามกด Subscribe ในการกดแชร์กดไลค์ในคำคอมเมนต์หรือการเข้ามารับชมรับฟังนะครับ การพยากรณ์นั้นเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาจึงตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ขอให้คำพยากรณ์ที่เป็นคำพยากรณ์ดีๆนั้นได้เป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางให้กับท่านส่วนคำพยากรณ์ที่ออกมาไม่ดีก็ให้อยู่บนความไม่ประมาทนะครับ ดวงของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ดวงประจำวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้นะครับ Queen of Cups ราชินีถือถ้วย งานวันนี้ถ้าเป็นงานที่เป็นงานของผู้หญิงนะครับที่เกี่ยวกับการดูแลในเรื่องของอาการที่พักต่างๆหรือการให้บริการดูแลในด้านห้องพักบ้านเช่า เกี่ยวกับคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์ต่างๆนะครับหรือเป็นงานที่ต้องทำอยู่กับบ้านในวันนี้ก็เป็นงานที่ดูโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับ หรืองานที่อาจจะเกี่ยวกับของสวยๆงามๆของผู้หญิงก็สามารถที่จะรุ่งเรืองเฟื่องฟูเติบโตได้ด้วยดีนะครับ Strength ความแข็งแรงในการทำงานงานที่มั่นคงนะครับทำงานอย่างเข้มแข็งมีความอดทนใช้ความพยายามอย่างสูงนะครับกับการทำงาน เพื่อให้การงานนั้นเป็นไปได้ด้วยดีสามารถที่จะรับกับทุก สภาวะปัญหาที่มีเข้ามานะครับก็สามารถที่จะแก้ไข และก็จัดการกับทุกๆอุปสรรคปัญหาได้ด้วยดีนะครับ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญการเปลี่ยนพยายามด้วยการลงทุนเอาไว้นะครับหรือมีการลงแรงกายแรงใจเอาไว้ ก็ถึงเวลาในการที่จะผลิดอกออกผลนะครับที่จะทำให้ได้รับผลประโยชน์เกิดขึ้น กับการทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจที่เปลี่ยนพยายามมานะครับก็เกิดความสำเร็จได้ด้วยดี ในเรื่องของการเงินนะครับวันนี้ก็อาจจะรู้สึกพึงพอใจกับสภาวะทางการเงินที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีการควบคุมในเรื่องของรายจ่ายนั้นให้เป็นไป ด้วยความเหมาะสมนะครับใครที่การเงินอาจจะมีไม่มากพอ แต่ก็มีความพอใจนะครับก็ไม่พยายามที่จะขวนขวาย ให้เกิดเป็นหนี้เป็นสินให้เกิดความเดือดร้อนขึ้นมานะครับ ส่วนความรักคนโสดบางคนนั้นก็อาจจะได้มีการพัฒนาจากความเป็นเพื่อนนั้นขึ้นมาเป็นแฟนนะครับ และก็มีบางคนเช่นกันที่อาจจะเลื่อนจากการเป็นแฟนนั้นมาเป็นเพื่อนก็ได้ ส่วนบางคนนั้นก็อาจจะเป็นผู้ที่หาคู่ยากสักหน่อยนะครับ ด้วยความที่ เป็นผู้ที่มีความเป็นตัวเองสูงนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยถูกใจใครง่ายๆเกิดขึ้นนะครับ ส่วนคนที่มีคู่นะครับ บางคู่ก็อาจจะมีการควบคุมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้น มีความรู้สึกว่าอึดอัดนะครับ บางคู่ความรักก็ราบรื่นดี แต่ไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับ ก็อาจจะมีการคิดมาก มีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจบ้างในบางเรื่องนะครับ ก็อาจจะมีอาการน้อยๆเกิดขึ้นได้ในวันนี้นะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขกายสบายใจ มีเงินหลั่งไหลเข้ามานะครับ ให้การงานนั้นมีความมั่นคงก้าวหน้า มีรัก มีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ